สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็น วันพุธ ที่สิบหกเดือนเก้าปีหกสามทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมกับผมนะฮะเมื่อวานก็ เป็นวันที่สิบห้าลูกค้าก็ได้สั่งสินค้าเข้ามาตอนเย็นกับผมเป็น ชุดดักนกอีลุ่มพร้อมด้วยนี่ฮะ นกอีลุ่มครับผม ตัวนี้ก็ขาเรือใดถ้าก็สั่งเข้ามาได้ครับผมตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดสินค้า ก่อนจัดส่งที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดนกอีลุ่มทางนครสวรรค์ครับผมสำหรับท่านที่สั่งเข้ามากะ นี่ฮะเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอได้ครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกะลำโพง memory นี่ใส่ไว้ให้แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียด ความชัดเจนของเนื้องานกันไกลๆครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นหุ่นยางนกอีลุ่มทรงกระเชยครับผมรายละเอียดเนื้องานการจัดส่งกับ ลูกค้าสิได้รับกับตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นคืนผีเสื้อครับผมสามสิบบวงต่อสายหนา พี อี แบบล็อกครับผม รายละเอียดเนื้องานก็เนี่ยใส่สายตาตัดสินเลยครับผมทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ รับประกันความละเอียดให้ครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นชุดทาง นครสวรรค์ครับผมนะท่านที่สั่งเข้ามาก็เห็นคลิปเห็นวิดีโอก็ นี่นะครับเพราะว่าท่านโทรมาครับผมเพิ่นได้โทรมาสั่งสินค้า ถ้าเล่นเฟซเล่นไลน์ผมก็จะได้ส่งภาพให้เบิ่ง ทางเฟซทางไลน์ได้ สำหรับท่านที่โทรมาบ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ผมก็สิรีวิว ให้ท่านได้ชมตามช่อง YouTube นี่แหละครับผมเพื่อความชัดเจนเนื้องานของท่านท่านที่ ได้เบิ่งได้ชมว่าของท่านเป็นชิ้นใดครับผม ส่วนอีกท่านนี่อ่ะเฉพาะหุ่นยางนกอีลุ่มครับผม นี่ครับรายละเอียดเนื้องานก็ ให้ภาพอธิบายครับผมเนี่ยสินค้าอยู่ต่อหน้าท่าน มักสอบกะทักเข้ามาครับนี่ฮะรายละเอียด ครับสำหรับวันนี้ก็จัดส่งนกอีลุ่มกับสามตัวครับผมตัวนี้ก็ ก่อนจัดส่งก็ถือโอกาส มารีวิวให้ได้ชมครับผมตัวนี้ก็ทางบุรีรัมย์ครับหลงทรงเสือกให้เพิ่นตัวนี้ก็ ส่งไปบ่ครบตัวนี้ก็ได้ส่งตามไปก็รอรับได้ครับผม เนี่ยสำหรับ ชุดดักนกกวัก นี่ฮะ ตัวนี้ก็ยังบ่มีเจ้าของครับผมนกกวักย่างก็เดี๋ยวสิพามาชม รายละเอียดกันทีละตัวครับผม นี่ครับ รายละเอียดนกกวักทรงยืนห้อง เนี่ยความชัดเจนรายละเอียดเนื้องานก็อยู่ข้างหน้าทันเลยครับผมรายละเอียดสินค้า ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์รับประกันให้ได้ครับผมนี่ฮะ พยายาม เขียนในไกลเคียงกันที่สุดทุกตัวครับผมก็เป็น ทรงที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาหลายกับทรงยืนห้องอาปากครับผมนี่ฮะก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านครับผมที่ให้การ ตอบรับอุปกรณ์ทางค่ายเซียนขืนเป็นอย่างดีครับผม นี่ครับ มี เปิดขายแยกชิ้นแล้วก็ครบชุดครับผมมีทุกอย่างครับสำหรับท่านที่ขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังจัดร้านใหม่ครับผม เป็นกระเป๋าไก่ นี่ฮะรายละเอียด สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาเลือกสีเลือกลายได้ครับนะฮะบ่ว่าจะเป็นคืนพังพร ตอนนี้กำลังสิจัดร้านครับผมก็ยัง บ่เรียบร้อยดีก็ รีวิวให้ชมกันเรื่อยๆก่อนครับผม ชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานกัน ตามวันที่ครับผมก็ แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกัน ตามมือตามวันที่จัดส่งของครับผมขาดเหลือชิ้นใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผมเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปชม เนี่ยเบอร์ติดต่อครับผม สำหรับท่านที่บ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์นี่ฮะเบอร์ติดต่อ โทรเข้ามาคุยรายละเอียดครับผมนี่ฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือถ้าผมติดสายแล้วโทรบ่ติด โทรอีกเบอร์ครับผมนี่ฮะศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า สาม หก นี่ฮะ โทรมาคุยรายละเอียด การซื้อขายการจัดส่งกับผมก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน นี่ฮะสำหรับท่านมีเวียกมีงานก็เฮ็ดไปได้ก่อนครับผมบ่ต้อง นั่งรอครับเดี๋ยวไปรษณีย์บ่ได้โทรหาดอกครับตัวนี้คือ สะดวกง่ายครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน ก็เป็น รายละเอียดสั้นๆครับผมสำหรับ เนี่ยสินค้าในวันที่ สิบหก เดือนเก้าปีหกสาม ทางค่ายเสียงคืนก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ